โอเค เอาละ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ไปโหลดภาษาไทยมาเรียบร้อย จะมาทดสอบดูว่าภาษาไทยนั้นมันจะโอเคหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูหลังจากโหลดมาเสร็จปุ๊บ มันไม่โอเค ทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นหมดเลย แล้วมันแบบว่า โอ้โห ดูตัวสกินนี่แบบ ทะลุ ทะลุกรอบ ก็ อันนี้สกินวาดเอง อืม โอเค คือทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นหมดเลยนะ อ่ะ จะไปลองดู พวกกราฟงกราฟิกอะไรอย่างงี้ก็ปรับหมดแล้ว เนี่ย ปรับค่ะ ว่องไว ปรับลูกศร ปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคลื่นขึ้น แต่ว่าก็นะ พอมาดูของ ของนี่คือแบบ โอ้ my god ใหญ่มาก หินหยาบ อิฐบล็อก อิฐบล็อกตะไคร่ ตะไคร่น้ำ <laughs> คือแบบ โอ้ ตะไคร่น้ำ อิฐบล็อกร้าว อิฐบล็อกสลัก อิฐบล็อกตะไคร่น้ำ <laughs> คือมันใช้คำแบบ โอ้โห แล้วดูช่อง ช่องตัวละครคือมันใหญ่มากอะ อ่า เนี่ย ของทุกอย่างมันใหญ่หมดเลย คือทีนี้แบบมันก็เปลืองพื้นที่ แล้วก็ไอเขาเรียกไง เนี่ย ไอช่องที่ไว้ใส่ของทั้งเก้าช่องอะที่แบบไว้ให้เรา ที่ที่ติดอยู่ที่มือเราอะว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้หนึ่งถึงเก้าช่อง อันเนี้ย คือมันก็ใหญ่ มันใหญ่ขึ้นทุกอย่างเลย แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้วิธีแก้ ก็ นี่แหละ แบบภาษาไทยตั้งค่า ความดังของเสียง พวกนี้ก็ปรับแล้ว มุมมองบุคคลที่สาม คือไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นบุคคลที่สาม อ่า ที่ ขนาดปุ่มกด ดูความที่มันใหญ่อะนะ จะให้เราย่อปุ่มกดมันก็ไม่ใช่อ่ะ เอ่ม อืม กระโดดอัตโนมัติเปิด การตอบสนองทำลายบล็อก ต่อจอย ระยะการมองเห็นขนาดหน้าจอ มุมมองกราฟิกสวยงาม ท้องฟ้าสวยงาม ความลื่น อ่า เปิดหมด ซ่อนแผงควบคุม อ๋อ ซ่อนแผงควบคุมคืออย่างนี้ อุ้ย ขนาดหน้าจอเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เอ้ยไม่ใช่นี้ ขนาดหน้าจอ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย นี่ไง ปรับได้แล้ว เออ มัน มันต้องทำอย่างนี้ โอเค ทีนี้ทุกอย่างก็เป็นปกติแล้ว เออ อย่างเงี้ย ก็ยังชั่วหน่อย โอเคก็ ในส่วนของภาษาไทย คันธนู เบ็ด ลูกธนู หนัง หนังกระต่าย เพชร โอ้ย คือบอกได้เลยนะว่า อ่า ภาษาไทยเนี่ย โหลดหมดภาษาไทย โหลด เขาเรียกไง โหลดตัวเกมภาษาไทยมาเนี่ย มัน มันแปลได้มั่วมากอะ่ะ คือคำว่าเพชรอะ มัน ไม่ควรจะเขียนอย่างเงี้ย สระเอพอพานรอเรือชอช้าง จริงๆมันต้องเป็นสระเอพอพานชอช้างรอเรือ แท่งเหล็ก แท่ง ฮะ ทองแท่ง อ๋อ แท่งเหล็กทองแท่ง อ่ะ มรกต เออ ก็ วันนี้ก็พามาดู อืม Minecraft ตัวเกมภาษาไทยว่ามันแปลดีหรือเปล่า ว่ามันทำโอเคหรือเปล่า กำแพงหินหยาบ ตะไคร่ กำแพงหินหยาบ บล็อกทองคำ บล็อกเหล็ก บล็อกเพชร เพชรบ้าเลย <laughs> คือมันต้องสลับรอเรือกับชอช้าง บล็อกลา อุ้ย ลาพิส ลา ลาซูลี่ ฮะ ลาพิส ลาซูลี่ คืออะไรลาซูลี่ บล็อกฐาน อ่ะ บล็อกมรกต บล็อกหินแดง กระจก แผ่นหิมะ หินเรืองแสง โอเค อันนี้แปลโอเค แต่ไอเพชรเนี่ยมัน อืม โอเค ประมาณนี้ก่อน โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ไปดูดวงจันทร์ดีกว่า ก็เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างมันก็เล็กลงละ อ่า แต่สิ่งที่ไอ้นี่ก็คือ เนี่ย อย่างที่เห็นที่หน้าจอ มันจะมีข้อความขึ้นว่า แปลไทยโดย อันนี้ก็คือเป็นเครดิต ซึ่งเครดิตเป็นเยอะมาก เอาจริงน่าจะแบบไว้สักมุมของหน้าจออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าตัวหนังสือเอียงๆอย่างงี้มันขวางไอ้นี่มากเลย เออเนี่ย พอเล็กลงปุ๊บมันค่อยดูดีหน่อย คือตอนแรก คือถ้าเป็นแบบภาษาอังกฤษแบบต้นฉบับเลยนะ มันก็จะเป็นขนาดอันนี้ขนาดเล็กสุดปกติขนาดกลาง เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน อืม เออ มันก็จะเป็นขนาดกลาง แต่ว่าพอลงภาษาไทยอันเนี้ย มันเป็นขนาดนี้ มันก็จะเป็นขนาดใหญ่อันนี้ เนี่ยเห็นไหม พอเป็นขนาดใหญ่ปุ๊บ ตัวหนังสือเครดิตมันก็เบิ่ม แล้วคำว่าตั้งค่ามันก็นะ ด้วยความที่เกมนี้สระมันลอย เราก็ต้องมานั่งปรับขนาดหน้าจอให้มันเป็นกลางก็คือขนาดปกติเนี่ย มันควรจะเป็นขนาดนี้ โอเค ทีนี้ก็ อืม skin pack พวกนี้ก็จะเป็นในเกม Minecraft Story Mode โอเค อ่า ภาษา Edit by อ่า อันนี้ก็เป็นเครดิต คือตรงนี้ก็มีเครดิตอยู่แล้ว ตรงนี้มีเครดิต อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดสอง อ่ะ ความดังของเสียง แล้วก็กำลังสร้างโลกเสร็จ จะมาดูว่าอันอื่นมันจะแปลถูกหรือเปล่า ไม้ ไม้ป่า ทึบแปรรูป อ่า หึ ไม้อะคาเซียแปรรูป What คือภาษาอังกฤษมันไม่ได้เขียนว่าอาคาเซียนะ ไม้โอ๊กดำแปรรูป อิฐ หิน หินแกรนิต หินแกรนิตผสม หิน ไดโอไรต์ หืม อ่าโอเค อันนี้ไม่เถียงไดโอไรต์ หิน แอนเดไซต์ ชื่อนี่วิทยาศาสตร์มาก หินแอนเดไซต์ผสมดิน ดินแล้ง <coughs> บล็อกหญ้า เฮ้ย คำว่าบล็อกหญ้าก็ผิดนะ สังเกตดีๆตรงดอเด็ก บล็อกหญ้า โอ้ย ใยเชื้อรา เคลดินเหนียว ตกลงมันจะเคลหรือมันดินเหนียว ดินเหนียวแข็ง ดินเหนียวย้อมสีขาว ก็เขียนแค่ว่าดินเหนียวสีขาวก็ได้ไม่ต้องย้อมสีหรอก หินทราย หินทรายสลับ หินทรายเรียบ ทราย บันไดหินทราย อ่ะ โอเค ตอนนี้จับจุดได้สองอย่างว่า อ่า เวอร์ชั่นภาษาไทยที่โหลดมา ตัวเกมภาษาไทยนี่ มันแปลผิด คือเพชร คำว่าเพชร ก็คือตรงเพชรธรรมดากับ บล็อกเพชร โอ้โห มันบั๊กละมาสี่อันเลย แล้วก็ ไอ้ที่งงอยู่ อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันแปลผิด แต่ว่าเนี่ยงงจริง อาคาเซียคืออะไร <laughs> หินอาคาเซีย อืม เออ นี่บล็อกหญ้า มันก็เขียนเป็นบล็อกหญ้า เข้าใจว่าพิมพ์ผิด แต่แปลเกมทั้งทีนะ มันควรจะแปลให้ถูก ก็ โอเค มีอะไรอีก ระเบิด เออ รางรถไฟ รางรถไฟฟ้า รางตรวจจับ รางรถไฟกระตุ้น คือ <laughs> อะไรคือกระตุ้น คบเพลิง อ่า โอเค ถัง นม ถังน้ำ ถังลาวา อันนี้ควรจะใช้คำว่าถังนมป่ะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เถียง หินแดง คันธนู เบ็ด ไฟแช็ก ไฟแซดเหรอ ฮะ มันต้องเป็นกอไก่ไม่เหรอไฟแช็ก อ๋อไฟแช็กแต่ว่า เออเออเออโอเคผิดอีกอันหนึ่งแล้ว กอไก่ พิมพ์ผิดเป็นดอเด็ก อันนี้ก็บล็อตหญ้าอันนี้ก็ไฟแช็ก กรรไกร ควรจะใช้คำว่ากรรไกรตัดขนป่ะ นาฬิกาโอเคถูก เข็มทิศรถราง รถรางและกล่อง รถรางกับ เครื่องกรองเครื่องกรอง อ้อ รถรางกับระเบิด เรือไม้โอ๊ก โอเคพวกนี้เป็นอ่า ไอ้คำว่าเพชรนี่คือจะผิดทุกคำเลย โอเค เราได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคิดว่า เขาน่าจะแปลผิด เท่าที่แบบหาแบบลวกๆนะ เพชรเพชร โอ้ย คำว่าเพชรที่ถูกมันต้องเป็นสระเอพอพานชอช้างรอเรือ อ่าแล้วก็บล็อกเพชร ส่วนอันนี้คือจริงๆอันนี้ไม่ได้ว่าผิดหรอกแต่ว่าไม่เข้าใจว่า อะไรนะ ไม้อาคาเซียอาคาเชียแปรรูป อะไรคืออาคาเชียไม้อาคาเชียเรือนี้ผมอาจจะไม่รู้เองก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็บล็อตหญ้าคือไม่เข้าใจทำไมกอไก่ต้อง พิมพ์ผิดเป็นดอเด็ก ไฟแชท แล้วก็ดาบเพชร คือ สรุปก็คือ เกมตัวเกมเวอร์ชั่นภาษาไทย ไม่ดี หนึ่งคือโหลดเกมมาปุ๊บ อ่า ขนาดหน้าจอมันเป็นขนาดใหญ่ สองคือ แปลภาษาไทยเนี่ยแปลผิด แปลเกมเนี่ยมันควรจะใช้คำที่ถูกอืม ตามนั้นแหละ เอาล่ะไปแล้ววิ่ง